พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัมครับนักมวยมุมแดงครับก้องไทรโยค ศิษย์จ่าดลครับมุมน้ำเงินครับณรงค์ชัยปอดาวรุ่งเรือง เอาละครับก้องไทรโยค
อ๋อดาวรุ่งเรือง ไม่ธรรมดาดูของโอ้โห
นี่นะดูว่าหน่วยก้านจะหนากว่าเล็กน้อยมาสาบไปแล้วตีเข่าขวาครับ ทางด้านของณรงค์ชัยยอมที่ไหนแล้วตีเข่าขวาเข้ามาบ้างครับแล้วก็ ระวังด้วย
ระวังยากมา โดดโดดจ้องจ้องโดดโดดจ้องจ้องโอ้โห
ก้องไทรโยคเดินหาไปซ้าย ผลักทางไปแหมยังไม่โดน
เฉียวเฉียวเฉียว
เฉียวเฉียวดังฟึก
เฉียวก็เฉียดเหมือนกันเลย
อ่า เอาละครับก้องไทรโยคดูแล้วไปซ้ายแล้วมา พี่มาไปขวาสองที
ไม่สองโอ้โห
ทีซ้ำไปอีกทีหนึ่งณรงค์ชัยปอดาวรุ่งเรือง
อ๋อดาวรุ่งเรือง
เอาละครับก้องไทรโยคนี่ครับมวยเตะครับแม่ก้องไทรโยค
หนูอย่าไปยอมนะยางแตกนะ
อ่า เอาละครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนวดยางไปเรื่อยๆไป โอ้ ซ้ายกันของตาลอยเลย
มีมีมีใครดูทันไหมเมื่อกี้
โอ้ เฮ้ยมีภาพรีเพลย์ไหม
โอ้โหถ้ามีรีเพลย์โอ้โห
โอ้ ถ้าแอนตาชินไม่แจกไปขอดีคอเจนได้ไหม
อีก
ไม่ค่อยได้
พลิกล็อกไปอีกหนึ่งคู่นะครับโอ้โห
โอ้โห ดูดีอยู่ดีๆผมเดินรวบเลยไปเลย
พลิกล็อกอีกหนึ่งคู่
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้